เบลล่าสวยเท่แบบใหม่ประชันพระเอกซีรีส์ระดับโลก ก่อนจะไปฟังเนื้อหาสาระดีๆ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจพวกเราทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ถือว่าเป็นลุคเดินพรมแดงระดับอินเตอร์สำหรับนางเอกสาวภาพยนตร์ ห้าร้อย ล้าน เบลล่าราณี ตัวแทนนักแสดงไทยจากหนังดังเรื่องบุพเพสันนิวาสสองที่ได้เกียรติรับเชิญร่วมเดินเปิดพรมแดงเทศกาลภาพยนตร์ชื่อดัง ที่ประเทศซาอุดิอาระเบีย งานนี้สาวเบลล่ามาในชุดเรียบหรูดูแพงไม่ซ้ำใคร สวมใส่สูททักซิโดสีขาว ซึ่งงานนี้เบลล่าได้พบกับนักแสดงชื่อดังระดับโลกมากมาย และได้ถ่ายภาพคู่กัน บอกเลยว่าลุคนี้สาวเบลล่าสวยเท่แบบสุดๆไปเลย สำหรับเนื้อหาสาระก็ได้จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจพวกเราทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ